ต้องการที่จะลดน้ำหนักตอนนี้ลองเมนูนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Mita Modern Mum นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเมนูพิเศษมาให้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ช่วงนี้ต้องทานแบบนี้แล้วค่ะ เพราะหลังจากที่อยู่ในช่วงโควิดนะคะ เลยทำให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ นั่นก็คืออะไรคะพี่ชาคะ
โควิด สิบเก้า affects มามีเวทขึ้น เจ็ดกิโล
น้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักเพิ่มขึ้นเจ็ดกิโลค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสดีๆเลยค่ะว่ามาทำเมนูพิเศษให้ดูนะคะ เป็นเมนูที่
มัน healthy มาก
เริ่ม เออโอเค healthy มากนะคะ เดี๋ยวน้องพิชาช่วยแบบนี้ได้ไหมคะว่ามี ingredient อะไรมั่งคะ ก่อนเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรนะคะ
โอเค เม่นก๋วยเตี๋ยว
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ Rice paper roll Rice
Rice pepper roll.
มีอะไรมั่งเอ่ยพี่ชาค่ะ พี่ชาบอกเพื่อนได้ไหมคะว่าใน ingredient ที่หนูมีเนี่ยนะคะ มีอะไรมั่งเอ่ย
Cucumber, carrot, green Brazil, lettuce, coriander, onion, and avocado.
อะโวคาโดนะคะ ingredient นะคะ เพราะว่าสาย healthy ค่ะ ตอนนี้ก็คือต้องลดด่วนมาก ถ้าใครมีตัวไหนหรือไม่มีตัวไหนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตัดออกได้เลย หรือเอาผักที่ตัวเองชอบนะคะ ได้เลยค่ะ เนี่ยก็คือจะเป็นไส้ vegetarian เลยนะคะ แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นไส้อย่างอื่นผมเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นกุ้งด้วยนะคะ กุ้งทำง่ายมากเลยค่ะ แค่เราไปหมักนะคะ หมักก็จะมีซีอิ๊วขาว พริกไทย เกลือแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ คลุกๆเข้าไปแล้วก็แพนไฟได้เลยนะคะ เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็จะมีสูตรน้ำจิ้มนะคะทำเข้าไปนะคะ มีอะไรมั่งเอ่ย ก็
Brick,
พริกนะคะ
click, and un,
ชิลไหม
um, chili and garlic, lime, and coriander.
Coriander นี่คือส่วนผสมของเอ่อน้ำจิ้มนะคะ เรามาทำวิธีห่อกันเลยนะคะ มาดูวิธีห่อง่ายง่ายนั้นเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะ
So now we need to roll it up as much as we can. Mm-hmm. Mm-hmm.
ไหมคะฝึกจริงๆแล้วเราสามารถที่จะฝึกให้เด็กเขาทำได้นะ คือเขาก็ทำแบบเขาชอบอ่ะ คือเขาทำก็ทำ
Mm-hmm.
ทำไปเรื่อยๆ Would you say the sauce what the sauce you have in here is ready now?
So we basically put really spicy stuff because my mum really likes it.
<laughs>
And I got my sauce, which is just my favorite sauce that I could do.
What is that?
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว soya sauce นะคะสำหรับเด็กๆโซย่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ingredient นะคะ เราก็จะมีนะคะ มีมะนาวพริกมีกระเทียมนะคะ ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะสองช้อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ลงไปสี่ช้อนนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ เรียกว่าคนนะคะ คนนะคะ คนจนกระทั่ง ingredient เหล่านี้นะคะ ส่วนผสมเหล่านี้ละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กระเทียมพริกนะคะ ที่เราสับๆเป็นเล็กๆ แล้วก็ชีนะคะ แค่นั้นเองค่ะ เราก็จะได้สูตรน้ำจิ้มนี้ออกมา เดี๋ยวไปดูวิธีหั่นน้องง่ายๆเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตักเสิร์ฟด้วยเนาะ จะได้เสิร์ฟสวยๆด้วยค่ะ อ้าวหั่นนะคะหนึ่งเราก็จะหั่นทั้งหมดนะคะสี่ที่นะคะ หั่นทั้งหมดแปดชิ้นเลย นี่
ลูกก็หั่นแม่ก็หั่นนะหั่นหมดเลย นี่ไง โอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ เมนู Rice paper roll เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ง่ายมากเอ่อหวังว่าคงจะชอบกันนะคะ สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ง่ายๆ ใช้เวลากับลูกมากเลย แล้วก็เห็นไหมคะ สามารถที่จะเรียนรู้กับเราหลายๆ อย่างได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ingredient นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมของอาหารนะคะ เด็กก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ ผักต่างๆ เราสามารถให้เขาจับได้สิ่งต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะแตะต้องได้ การสอนลูกไม่จำเป็นว่าเราจะสอนในบทเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ที่จริง
พี่ชายกินได้ไหมคะหมามิ
ๆแล้ว กินได้ค่ะลูก แต่จริง ๆ แล้วชีวิตจริงเราสามารถที่จะสอนเขาได้โดยที่เอาเขามานั่งกับเรา และก็ใช้ชีวิตที่จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเราเขาโตขึ้นแน่นอนค่ะ สิ่งตรงเราเนี้ยตามเขาไปแน่นอนเนาะใช่ไหมคะ ชอบไหมคะพี่ชา
จบ
อุ้ยก็น่ากินนะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กับ Mita Modern Mum ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามของลูกสาวด้วยนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกันเยอะแยะนะตอนนี้
พิชาวันเดอร์แลนด์นะคะ
พิชาวันเดอร์แลนด์ค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ตรงนี้กดตรงนี้ subscribe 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 like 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 like.